จะพา
อ่า
ให้เราข้ามผ่าน
กระเป๋ากูมีคู่แล้ว
ไกลแค่ไหน ปลายทางอาจจะเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครรู้ ว่ามันจะอยู่ที่ใด เพื่อนเอ๋ย การเดินทางยังอีกไกล เพื่อนเอ๋ย ฝันของเธออยู่แห่งไหน
เบนดูละลิกละลีมากเลยนะ
เพื่อนเอ๋ย เธอจะไปด้วยกันหรือเปล่า
ทำเป็นมโนเป็นโรส อยู่นี่บอกเป็นโรส อยู่บ้านแถวบ้านเรียกกุหลาบ
อีกุหลาบ
ชื่อตะเข็บ อะไรตกใจที่พูดเขาพูด
เส้นทางที่รางรถไฟ ท่าน ขบวนแห่งฝัน จะพา
แล้วเออใช่ใช่แล้ว
เราข้ามผ่าน
นี่ไง
อีกไกลแค่ไหน
ใช่เอง
ปลายทางอาจจะเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครรู้ เธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า
จำคนรักษาสิว
ก้าวเดินด้วยใจ ที่ยังเอียงอยู่ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรก็ยังคงออกตามหาหัวใจที่มันล่องลอย
เอาใส่กระเป๋าไหมอ่ะหรือว่าใส่ได้ไหมเหลือที่ไหม กระเป๋าเหลือไหม
สู่ดินแดนแห่งความฝันที่มันยิ่งใหญ่ก็ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรต่อไปจะดี